มาสวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเมื่อนี้ก็ไอ้ซื้อรถเขาไม่เจ็ดคันนะเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามีคันไหนถือตาต้องใจพี่น้อง เอฟ ซี แน่ <laughs> บางคนก็จองไว้แล้ว ยังไม่ได้เห็นรถก็รถก็มาถึงแล้วนะก็จะเบิ่งไปพร้อมๆกันนะพี่น้องถือคิงคันไหนแจ้งไอ้เสียมได้เลยไปเริ่มจาก ทางไหนก่อนดีวะ เอาซ้ายหรือขวาเอาขวาหรือซ้ายหรือตรงกลาง
อืม อืม
<laughs> เอาฟังพี่ดีกว่าปะ เริ่มจากมาสด้าก่อนดีกว่าไหม
ครับ
โดนๆกระบะมาสด้าที่ได้เห็นครับ
อ้าว แล้วคือข้ามรถเก๋งไป
นะ ฮะ
คือข้ามรถเก๋งไป
โอเค ตัวนี้มันบรอว่ะ
ครับ <chuckles> โอ้ ท่อ ท่อคู่
รถเก๋งผ่อนหกพันไปปีแรกก็จะผ่อนแค่สี่พันนะรีวิวแค่นี้พอ
อืม
คันไหนไม่เด่นรีวิวสากสักสากพอเนี่ยเดียว <laughs> เดี๋ยวจะชี้ใช่ไหมโอ้ยเสมเจ้านี่มันลำเอียงเนาะคันไหนเดิมๆเจ้าก็ยางสากพอเออพอเห็นแวบๆนะปัดคันไหนจวดๆขึ้นยืนโดนหลากระดอกกระเดียนะ เจ้านี่มันลำเอียงเนี่ย
ข้อยอยากได้รถเดิม
เออ <laughs> คอยอยากได้รถเดิมคอยไม่อยากได้รถแต่งนะก็เป็นสั้นอีกนะอ่า นะรถเป็นยังไม่เรียบร้อยยังไม่อยากจะเล่นรีวิวให้มันนั่นปานไหนนะมา นี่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  คันนี้ถือคิงบอเบิ้งเอาครับพี่น้อง
ป๊าด
มาสด้านะตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ล่าสุดครับพี่น้องนะเครื่องตัวใหม่ล่าสุดแต่ว่าเครื่องของเขา นะ <laughs> อยู่ในวงการนี้มานานแล้ว <laughs> ว่าไปว่ามาก็เริ่มงงกับเจ้านะเอาหาความเมื่อยรถล็อกอีก ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power
ครับ
นะเป็นอะไรของ Isuzu เลย
อา
นะ Mazda ตัวใหม่ล่าสุดเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สนใจติดต่อเข้ามาเดี๋ยวมารีวิวให้บอกก่อนว่าเด็ดจ้ะไม่หลักพันโลโอ้โห
หลักหมื่น
หลักหมื่นป่ะ
ครับ
นะมา
หมื่นเดียว
คัน หนึ่งจุดเก้า ขายดีขายดี ขายจนกูจำรถไม่ได้ว่าแม่งคันไหนไม่รู้
คันไหนเข้า คันไหนออก
<laughs> เฉพาะไอ้รุ่นนี้นะ มีเป็นร้อย <laughs> มีเป็นร้อย จนจำไม่ได้มันคันเดิมหรือคันใหม่มันคันเดิมหรือคันใหม่ <laughs> หลายแห้ง จำรถเจ้าของไม่ได้หรอก <laughs> นะส่งออกไปมือละห้าหกคันตัวนี้ซื้อเขามือละห้าหกคันเนี่ย ผู้ใดอยากจะขายรถตัวนี้ทักเข้ามาเนี่ย ทักเข้ามาเนี่ยอยากได้ นะเครื่องพันเก้าด้วยสามพันเอาไปก่อนหลายแล้วสามพันหลายแล้วปล่อยบอกเลย
อืม
<laughs> สามพันเอาตอนเดียวส่งมาเนี่ยเดี๋ยวราคาดีนะเอาไททันอันนี้ก็เข้าไม่หลายมือแล้วล่ะเจ็ดมือแล้วถือกุญแจแล้วก็ไม่ได้รีวิวจากแกไอ้คันนี้
ครับ
นะมันเป็นยังเพราะกูเดิมเพราะกูบ่เบิ่นตัดมึงก็ยางสากยางขามกูเลยมัน มันโจมไอ้เสียม โจมไอ้เสียมไอ้เสียมด้อยค่ามันนะว่ามันว่าบ่เอามันออกมารีวิวจากเชีย
เออ อา
นะอ้าวคันนี้ต่อมาโอ้โหเป็นไง แอล ดี เอ นะคันนี้ต้องเก็บกุญแจใส่กระเป๋ากางเกงไว้เพราะว่า
เดี๋ยวรถหาย
<laughs> เดี๋ยวรถเสีย สุดอีกแล้ววัยรุ่น แอล ดี เอ แคปสุดอีกแล้ว ลั่นไหม โอ้ยหวานเจี๊ยบอีกแล้ว หวานเจี๊ยบอีกแล้ว เสียงปันหวานเป็นน้ำอ้อยเลยครับพี่น้อง
อืม
อ่าเอาฟังเลย โอ้โห
เครื่องสามพัน
สามพันป่ะ
พุ่นบอ
สามหนึ่งจุดเก้า
อันนั้นเครื่องสามพัน
อันนั้นมาใหม่อีกเหรอ
เออ
อ่าโอ้ยสวยงาม
แปดขั้นมือนี้
เหรอ
อันนี้เครื่องสามพันจอ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนนั่นนะ
Android มูลค่าแสนกว่าบาทชุดแต่งเกือบ
<laughs> ไม่นี่นี่นี่ไททันพัด สองจุดสี่ จี ที Premium นะผู้ใดถามหาไททันพัดยกสูง รถบ้านๆสายครอบครัวมีบ่อ้ายมีครับผม ขายถือกุรถไม้ป้ายแดงสี่ถึงห้าแสนครับพี่น้องออกไม่ออกไม่ป้ายแดงบ่มีมิลล้านเจ้าสิได้นั่ง ดักเย็นๆบ่ บ่ได้นั่งดอกเออคนจนเขาก็บ่ได้นั่งดอก ออกไม้ป้ายแดงเนี่ยโคตรแพง <coughs> มาหาอ้ายที่น่ะ ขายถือกุรถไม้ประมาณสี่แสน มาดิแล้วเครื่องราคา หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเฮ้ย ไม่หนึ่งหมื่นโล
อืม
โอ้โหบ้าไปแล้ว บางคนว่าโอ้โห <coughs> วันก่อนน่ะรีวิวไอ้ ไอ้ออนิวฉลามบกหนาสองพันยี่สิบสามไป รถมันแค่สองเดือนไอ้รีวิวไปว่าเลขไมล์แลนสองพันโล
อืม
เอฟ ซี บอกว่ารถกอใหม่
อืม
โอ้มึงจะกอไม่อะไรล่ะปะโถรถแค่เดือนสองเดือน <laughs> มันกอไม่จะมากอทำไมรถเดือนสองเดือนมันก็สองพันโลพี่ไม่จริงนะเออถ้าถ้ารถสิบปีวิ่งสองพันโลเดี๋ยวพอด่าด่ากูเถอะเออด่ากูเต็มที่เลย
อืม อืม
อันนี้รถสองสามเดือนวิ่งสองพันโลนะ
ด่ากูกอใหม่ซะแล้ว
เออพี่ดูปีรถหน่อยเออพี่ดูปีรถด้วย <laughs> ไม่เชื่อหรอกรถมือสองอะไรสองพันโลเอ้าก็รถมันแค่สองสามเดือนเอง เออรถมันแค่สองสามเดือนเองพี่ดูปีรถหน่อยอย่าเพิ่งด่ากันเปิดมาก็ด่ากูเราก่อนเลยมันเห็นหน้ากูก็มันด่ากูจังไหนด่าเห็นหน้าปั๊บด่ากูก่อนเลย พอไป
นะ น่าเป็นตาสั่งบ่
เออมึงจะนั่นดูคลิปเลยอ่ะมึงดูปีรถกันเลยเอ้ยพ่อหน้ากันจะด่ากันเลยเว้ยนี่แหละคนบ่มักกันก็บ่มักกันเลย
แม่น
นะพ่อเขามาด่านั่นแล้วก็มาบอกกูดิ ก็มาบอกกูก็งงกับมันก็มาบอกกู <laughs> กูก็มาบอกมันก็ปล่อยมันไปนั่นแหละ เอามึงด่ากูแล้วมีความสุขอะมึงก็ด่าไปเออขอเออถือว่าโอเคกูเฮ็ดบุญกับมึงไปนะ
ด่าไป
<laughs> โอ้ยใช่แล้วแหละไม่ ไม่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
หมื่นโล
หมื่นโลแน่ใช่ครับดูเครื่องดิ เครื่องใหม่ขนาดนี้ โอ้ หนารอ ตัดไฟมันท่านเนี่ยพอ
ไปอีกนิดหน่อยเถอะ มันเห็นหุงบ่ล่ะตามันก็ตีบเถอะ
โอ้ยใหม่แห้ง
อ้ายไฟ
สมอยู่กับหนึ่งหมื่นโล
ตามันคือตีบเถียวมันมองเห็นหงบ่
ตาเล็กๆแต่เขาเรียกว่าพวกนี้คือรถหมอดู
ยังไง
เอ้าหมอดูเขาหลับตาเขายังมันยังมองเห็นน่ะเออคือรถหมอดูตามันเล็กเหมือนกัน นะขนาดหมอดูไม่มีตาหลับตาใส่แว่นดำก็ยังมองเห็นน่ะอนาคตอ่ะ
โอ้หมอดูหมอเดาว่าสั่น อันนี้ก็เดาทางคือกัน
โอ้ยสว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 ย มารถคอกทำกิน ขายดีขายดีไว้ ทุกมือไม่ได้รีวิวรถคอก รถเขาไม่เลย
อืม
มีแต่ รถลูกค้าจองเอาไว้เพราะว่าลูกค้าจองออกมาค่อนข้างที่จะหลายแล้วก็รถบ่พอ นะนี่แหละมาฮอดอ้ายก็จะแต่งให้ นะรถเวลารถคอกที่อ้ายแต่งให้บางคันอ้ายจะแต่งมามาจากกรุงเทพอยู่แล้วเพราะว่าอยู่นี่มันแต่งไม่ไหว
อืม
สร้างเขาอ่ายี่สิบสามสิบคนเขาก็บอกว่าเออไอ้เสียมครับคอยว่าคอยจะใส่แต่เผานี่ยกจนไอ้ยกเผาขึ้นจนเอวนี่เอวเคสไปแล้วได้
ข่อยบ่มีแฮงเดาแล้วอ้าย
คอยบ่มีแห้งเด้าไอ้เมียเด้าเมียแล้ว เจ้ารบกวนให้สร้างข้างนอกเฮ็ดเฮ็ดบ้างก็ได้นะ แล้วก็แต่งเสร็จแล้วให้เอาเขามาก็ได้นะนะเออ โอเคโอเคครับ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  ข่อยไม่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเลยข่อยใส่แต่เผาดิมัน เอา มาเอาแค่นี้ละเดี๋ยวจะรอเบิ้งคลิปเต็มรายขั้นนี้แล้วกันครับพี่น้องนะผู้ใดจะขายรถมือสอง ขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรรีไฟแนนซ์ปิดไฟแนนซ์ รับเบิดเข้ามาเลย นะ ต่อประกุงประกันเข้ามาเลยรับเบิดช่วงนี้นะ <laughs> นะออกรถศูนย์บาทนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้นะบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นะโอเคไหมวัยรุ่น
โอเค
โอเคมันสายแล้วนี่
อืม
นะส่วนที่ปล่อยคลิปบอกว่าสวัสดียามเช้ามึงมื้อเสาร์ปล่อยคลิปอีกที่บ่ายสาม
บ่ายสาม
มันเศร้ามึงไหนของมึงมา <laughs> โอเค รอชมรีวิวรายคันกับพี่น้อง แก้ว